Facebook love lying in your bed. An offer was made. How can feelings become so twisted? Now I wanna see you again. Facebook love lying in your bed. An offer was made.
สี่เป็นสี่แรง ตัวนี้จะทำงาน ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้า จริงๆเนี่ยพี่ต่อสองแผ่นเพื่อให้มันแรงขึ้น เพราะว่าแดดเย็นมันเริ่มน้อยแล้ว แผ่นเดียวก็ทำงาน เพราะว่าแผงเนี่ยอันนี้เป็นแผงใหญ่ แผงหนึ่งจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า วัตต์ จะเป็นแผงขนาด เมตรคูณสองเมตร อย่างที่บอกไปตอนแรกคือตารางเมตรหนึ่งเราได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือสองตารางเมตร ก็จะได้คือมันจะไวแสง ถ้าเกิดมีอะไรไปบังปุ๊บ มันก็จะมีผลต่อแรงดันที่จะออก การดีไซน์วงจรให้เป็นวงจร ดี ซี ทั้งหมดจะมีเรื่องความปลอดภัยเข้ามา เพราะว่า ไฟ สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยไม่สามารถทำอันตรายมนุษย์ได้ ถ้าเกิดน้องแบบว่า จะต้องต่อปั๊มน้ำอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราเลือกใช้เป็นปั๊มน้ำแบบนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจับแล้วจะโดนไฟดูด จับสองเส้นแล้วจะมีไฟดูดเนี่ยจะไม่มี
แล้วดูสิ เจ็บมือเกิดรู้สึกยาเจ็บเคยลองแล้ว
อย่างอันนี้ ในตัวเอ่ออินเวอร์ไอ control charger พี่เนี่ยก็จะบอกทั้งแรงดันขาเข้าของแผ่น ก็จะอยู่ที่ สิบสามจุดสอง แล้วก็แรงดันไฟออก แต่นี้ จะออกไม่ถึง
เรียบร้อย
เพราะว่าหลอดนี้แค่ ห้า วัตต์ มันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแอมป์ของฝั่ง output ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ จะมีอ่าอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะ จะมี ตัวบอกว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะมี บอกว่าเราใช้โหลดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเอาสว่านมาต่อให้ดูนะครับ ว่า โหลดเราใช้เท่าไหร่ ก็คือตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็จะขึ้นมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ถ้าเกิดอินเวอร์เตอร์ไม่ดี เวลาเราใช้กับอุปกรณ์สว่าน เราจะได้แต่เสียง ซึ่งเราสามารถจับมันก็จะหยุด เพราะว่ากระแสมันไม่มี off grid ง่ายๆ ก็คือเราต่อใช้ปกติได้ ใช้ได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง เราคำนวณเผื่อ เพื่อให้ใช้ได้ในวันที่ฝนตก ก็จะเป็นประมาณ สิบแปด ชั่วโมง ระบบ ไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อน มีแผงเหมือนเหมือนเดิมที่ที่โชว์ให้ดูในสไลด์คือมีแผง ต่อผ่านตัว control ตัว control นี้ ไฟที่กระพริบ บ่งบอกถึงตัวตัวแรกจะเป็นชาร์จนะครับ ตัวที่สองเนี่ย ถ้ากระพริบแปลว่าแบตเตอรี่เนี่ยเต็มเต็มมากๆ ไฟ แอล อี ดี จะติด อ่า อันนี้คือเราเปิดแล้ว ไฟ แอล อี ดี ก็จะติด แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้ได้ปกติ เรากลายเป็นว่าต้องมาประหยัด เปิดพัดลมได้สิบ อาจจะเปิดสักสองถึงห้า เปิดไฟทิ้งได้ทั้งคืน อาจเท่ากับว่าตอนเก้าโมงเนี่ยเราสามารถผลิตไฟได้เต็มที่แล้ว ตอนเที่ยงเป๊ะเนี่ย จะขึ้นไปถึง พันกว่าจนถึง สองพัน และก็จะไปลดลงอีกทีตอนช่วงบ่าย ก็คือบ่ายสาม
Facebook love lying in your bed. An offer was.